เดี๋ยวนี้เนาะ เห็นหลังคนเห็นหลังคนเอาอะไรคนกันยังได้ไหมแต่มันเอาอะไรคนมันนี่
ใจ
ฮะ
ใจกับชวนเหมือน
เหมือนกันเนาะไม่ผือเลยเออ ผือไหม
ไม่อาจจะเงียบแบบ
ได้ไหมล่ะมีให้เอาไหมแต่มันเอาอีกคนเลยได้ไหม
ฮะ
ทุกคนครับเดี๋ยววันนี้ผมพามารู้จักกับเฒ่าแอดนะครับกับแนวความคิดเรื่องราวของภรรยาหรือเมียนั่นเองนะครับว่า เฒ่าแอดเนี่ยเขามีภรรยากี่คนแล้วก็เขามีแนวความคิดยังไงกับการมีภรรยากับการมีเมียนะครับ3คน2คน1คนนะครับในทัศนะของมันนิในทัศนะของเฒ่าแอดซึ่งเป็นผู้นำ ในแบบฉบับคนรุ่นใหม่ของพี่น้องชาวมันนิที่นี่นะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังดูกันว่าเฒ่าแอดคิดอย่างไรนะครับแล้วก็เฒ่าแอดเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างลองฟังดูครับ
พวกลอยต้องไปเจน้ำ
พวกร้อยบุสู้ห้าไหมห้าอยู่ไหมพวกร้อย
พวกลอยยังกระดิไหม
ถึงกินไหมกินเป็นไหม
ต้องไปเจก้นนั่น
เอาไปแช่น้ำก่อน
ไปเจน้ำคืนก่อน
เลยกินเป็นไหม
กินเป็น
ถึงเอามาไหมบ้างนี่
ไม่
ไม่เอากินยากเลยเหรอ
กินยากเล่ง มันพกกันที
ฮะ
เราแช่เกลือก่อน
เออ
มันพอแช่น้ำ คืนหนึ่งเลยก็มาแช่เราแช่เกลือใส่เกลือเรา มันคัน กูไปหาไอ้ต้นจะนัดลูกปลูกเองมาบักเชิญ
เออ ไม่ปรับสื่อกินเนาะ
มัน
เออต่อไปบูซูก็ได้กินแล้วมั้ง ฮะ
เราอยู่นี่ที่ดินมัน
เออเออ ที่ตรงนี้ที่อยู่นี่ส่วนเคยเอ็ด
ฮะ
ตรงนี้ส่วนเคย
ดีของแกนี่
ของเคยของพี่บัว
มัน
อ๋อ เขามาอยู่แล้วเนาะ วันนั้นนี่เอ็ดไอ้บูเทเล่เนาะบูเล็กทิพย์มัน ผมไปท้ายที่ทับเต่าไข่นู่นเลยถึงไอ้บูนั้นมาเลงบูนี่ว่าเลงอีสานว่ะ ว่าอีสานได้หน่อยละบ้านดีนี่ไม่ใช่อีสานเลย
ฉันยัง
เออเลงตายบ้านเรานี่แหละมันว่าอีสาน
เจ้ากูเยอะ
เอ็ดนี่ลูกกี่คนเลย
สองคนนั่นเดิน
ฮะ
สองคน
สามคน
มัน
สามคนหนุ่ยๆไปเลยเนาะ
นุ้ยนุ้ยใช่
แล้วมีอะไรกี่คน
นึก
ฮะคนเดียว คนเดียว
มัน
ฮะ
อ๋อ อย่าเต็ดฟื้นนี่
คนเดียวเนี้ยเนาะ
มัน
เห็นหลังคนเห็นหลังคนเอาอะไรคนกันยัง ได้ไหมแต่มันเอาอะไรคนมันนี่
ใจ
ฮะ
ใจกับชวนเหมือน
เหมือนกันเนาะไม่ผือเลยเออ
ฮะ
ผือไหม
มันไม่จะเงียบแบบ
ได้ไหมล่ะมีให้เอาไหมแต่มันเอาอีกคนเลยได้ไหมแต่มันเอาคนอื่นคนเลย
ฮะ มันไม่
ไม่ได้เออ คนเดียวนั้นแน่นอน
มันไม่แต่ไม่ตายจีนเควไม่ได้จีน้
โอ ทำไมไอ้เทียไม่ได้คน
มัน เอาไปไหนก็ พวกยังอยู่ไม่ได้
<laughs>
แต่เกวนตายมันก็เกวนตายพูดตายไปได้
อืม